ดึงลงกันเบิ่งมันจับนี่ลงไอ้ใจด่าจับเตี้ยนี่ด่าจับเตี้ย
อะไรจับ
เอาเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ย บอ
โดยสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้าลุงเบิร์สุขุสุคนเด้อ สบายดีป้าลุงกัน
เลยไปดู
นี่ป้าพี่น้องนี่ลูก อาพิงเนี่ยทูจ้าป้าลุงกัน ทูจ้ากัน น้องนั่ง
น้ำกันลูก
แล้วป้าลุงว่ะนี่จุนป้าลุงว่าบิวดี้คิดที่น้องแท้นะฮะ ให้น้อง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 เด้
สบายดี
โดยสบายดีมาพี่
ตุ้ยมีตุ้ยขักอีกใช่ไหมในคนชอบ
เปิดอะไร ดึงอยู่เพื่อแห้งเพื่อสีแบบว่า ลงโตพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ส่ง
ฝากมากกับหลานสาวมาดิดน้ำแต่ คำๆเลยมานี่ ไปคำๆเลยพี่หมุดเลยผู้ชายก็หมุดเลยบ่ครบมาพี่ไว้
หมดลูกละหมดหมดหมด
มาพี่
เฮ้ย
เค้กเลย เค้ก to you เลย
โบบี้ลูกมาแล้ว
นี่นะเค้ก to you นี่ Happy birthday to you
ไอ้
อาจุ
ขณะกินว่ามันใช่บลงบ่เคยนำกัน
ดึง พี่พี่
หมดคันน่ะ
ฮะ
หมดคัน
มุดคิ้วลูกมุดคิ้ว เบิ้งเบิ้งเบิ้งเมียครบคอนี่เบิ้งเบิ้งเมียครบคอนี่ เบิ้งไงอย่าเบิ้งว่า มันอย่าเบิ้งว่า ยังพิงเบิ้งว่า จูเอ้ยเบิ้งว่าจู มาพี่ยังมาพี่
ไปนั่งเฮียงกันเพิ่นไปลูกไป
เอาเฮียงกันขึ้นมา
ขาใจลูก
มาวันนี้สิมีของอย่างเด้ให้น้องน้ำพิงของขวัญน้องน้ำพิงนี่ชนกล้องนี่ลูก ฟูฟูฟูเอื้อยกะฮ่าฮ่าฮ่า
อ่ะคอยมือกล้องให้ได้
เดินกล้องว่า
มันยังดูบ่ยังกินอ่ะ
เจ้าว่าสิมีหยังนี่ มีกล้องระเบิดไปจัก อ่ะเอ้ยน้องทายดูบิวมีหยังข้างในนี่
มีตะเพียน
ฮะ
มีของตะเพียน
มีของป้าพิมพ์ พิงเด้มีหยังข้างในนี่ มีหยัง มีหนุ่มบ่ มีบ่หนุ่มนะ แม่นบ่ของป้าพิมพ์นะ บ่แม่นนะ ของไผก็
โอ้
นี่สิมาลองแกะเบิ่งกล่องนี่ว่าข้างในมันสิมีหยังพ่อแม่พี่น้องของขวัญหลานสาวน้องน้ำพิงเนาะ
ย้อนหลังบ่
ย้อนหลังมันเกิดเพิ่นเมื่อคืนนี่มันสิแกะเมื่อคืนนี่ก็เสียงมันแบบนี่น้องจับเสียงมันหลังแน่เสียเซลอยู่ก็เลยบ่ได้แกะเลยสิมาแกะมื้อนี้
ลงแม่
นี่
หนูเบิ่งสบายก็ลูก
แกะเอาไปสิแกะ
แกะได้สองคนได้น้องแกน่ะ
สีกบิว นี่นี่สีกนี่
ยับข้างในลูก
ที่
ไอจูฟังนี่จูเอ้ยจูฟังนี่ไอจูฟังนี่เออพิงฟังนี่
วันสบายป้าอันนี้ให้พนักงานเด็กดู
ไม่ได้
เลิกไม่ยื่นให้ก่อน
น้องพิงสิได้แล้ว
นะทิ้งได้เลย
อู้
โอ้ ดึงน้ำกันดึงน้ำกันเบิ่งไม่จับนี่ลงไอ้ใจด่าจับเตี้ยนี่ด่าจับเตี้ย
อะไรจับ
เอาเนี่ยตอนนี้โอ้ โอ้โอ้โอ้แทนแทน
เราเมียงนั่น
เจ้าได้เป็นคนนั่นเจ้าเป็นคนแกะมา
ฮะ เอา
อย่าพาเรื่องน้องอย่าพาเรื่อง อ่ะเจ้าก็น้องน้ำพิงเนาะเฮ้ยพี่น้องเอ้ย <laughs> ลืมไป
ของไพ่นะ
เฮ้ย เบิ่งดูค่ะ
แม่
ของแม่บ่
เอ้ย
ญาติน้องอุหลาญาติกันญาติกัน
ลูกหลานแยกกัน
อ่ะให้น้องพิงจับไปสิลูกน้องพิงจับไปสิ
น้องพิงเจ้าก็ลูกอะน้องพิงแก้บ่ได้ลูกอะน้องพิงแก้บ่ได้บ่บ่บ่ดูชุดงามน้องพิงนะลูกอะบ่ดู
อังดูนับดูมีจักสีก็จักชุดบางชุด
บ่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 ไปเบิ่งปลาพิมพ์เบิ่งก่อน อ้าวไปแต่แพงแท้นี่
ไม่เจ็บไหม ไม่เจ็บไหม
บ่นะลูกบ่น่าเชื่อตัวนะ ของไพ่น้องพิงเบิดบ่
โดย
อ๋อบ่ดูเอ้ยจู
เจ็บไหมเจ็บไหม
เด้อดูเบิ่งเสื้องามก่อน
ของแม่เอ้ยจูแม่นของป้าพิมพ์
ฮะ
ของแม่เอ้ยจู
ของแม่ไอ้จูบ่
เลย
เอาเวลาของป้าพิมพ์บ่ล่ะ
น้องวิวสิเลยให้ก้อนมาของป้าพิมพ์เนาะเอาไปพี่น้องเอ้ย ดูสายเดียวน้องพิงมักเซนสีแดง
ไปเดียว
เจ็บไหม
เจ็บเนมเนี่ย
บดนี่
ตัวคือมีแต่ชุดงามๆแท้นี่ โถ
ให้อยู่งามบ่จู
นี่ยังให้แค่เดี๋ยวดู
ป้า แม่เจ็บไหม
ให้ชุดมาหน่อยลูกนี่วะ
ได้สุดอแมน
เอา
พอดีเนาะ
พอดีพอดี
อ้าทีเดียว ไปนี่อีกหน่อยไปจักบ่ มันยืดมันยืดอยู่
นั้นยืดอยู่
หรือจะบอกหลัง
ได้ได้
เอ้ยก็ดึงให้ได้ส่งลูกละดึงให้แน่กระโปรงน้ำแน่เกงในชมพูน่ะ อันนี้ฮะอันนี้ให้ป้าให้ป้านี่ครีมป้านี่
ตัว โอ้
ครีมป้า
มันเกิดลูกอันดับแถมครีมบ่
โดย
ตัวหนึ่ง สองสามสี่ชุด ปลาโถ
ป้า
เออลูก
ครีมป้านั่นดู
ครีมป้าบ่นี่นะ
โดย
เอา
ครีม
ครีมนี่คือมีกระลอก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 อันนี้
ดูบิวน้องไทยมีหยังข้างในน้องไทยอีกดู
น้องไทยลูก ฮะ ครีม
ครีม
อ่ะแกะดูอ่ะหันหน้าหันหน้า แกะดู
อ่ะเบิ่งเด้อแกะให้ตาให้ตาโตขึ้นเด้อ
อย่างน้อนี่ หิงหิงยืนมาดู
มึงดูมีงูจ้ะ งู
ดูดูดู
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย นี่จู
<laughs> เฉียหน่อยกว่าคนเลย แต่ก็อยากใส่
เฮ้ยเฮ้ยเอ้า
เฮ้ย
เย้หันทางนั้นมึงเห็นยังเย่เลย
ให้ใช้ ผู้เอ้ยก็ให้น้องเบิ่งน้ำในกว่าลูกหันหน้ามาหาป้าลุงพี่เอ้าคือมีช่องไปห้องหมอบัดนี้
เฮ้ย เนี่ยเลยนะ ไปไหนไปว่าโมโหนะ
<laughs>
ตัวนี่ว่าป้าลุงบังเลยดูนี่นี่น้องพี่เอาดู เย็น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 
ให้น้องพิงแก้ดูลูกของน้องพิงได้นะให้น้องพิงแก้ดู
มาเอ้ยแก้กันได้ เฮ้ย
เฮ้ย
โม
ไม่ยังนะ
พิงไหมพิงนะ
ไหนดูนะ
หลายที่นี่
เฮ้ยเบิ่งดูเบิ่งดู ให้หันหน้ามาหาป้าลุงแน่
ให้ป้าลุงบ้างเลยลูก
เบิ่งดูฮะ บ่ญาติกันลูกบ่ญาติกัน
เดี๋ยวขาดลูกหลานเดี๋ยวมันขาดลูกหลานเดี๋ยวขาดเบิ้งให้ป้าน่ะ
ปันกันปันกัน
มาเลยบังนกเด้อเด้อแม่ไปชื่อโป้แล้วลูกเนาะ
สิโป้เนาะ
ป้าโท
โอ้ยน้องเนี่ยเตี้ยป้า
นี่เดี๋ยวบังก็เด้อมันยังบางวันยังคือหลายแท้นี่
รางวัลหยังก็นี่บ่
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
โอ้ยน้องดินแน่
11 12 13 14 15ป้าโท
โอ้ยน้องดินนะป้า
น้องขาดลูกละน้องนี่เลย
ไปเอาใบนี้ใบเขียวๆมาให้น้องไปลูก
น่ะนี่ว่านี่เห็นว่านี่น่ะขาดเลยใส่บ่ได้ดิลูก เห็นบ่ บ่หับชื่อเลยลูก เราขาดเนาะ
อ้าวเปิดขี่รับ มีน้องขี่รับนะ
เธอ ได้แล้วมันยังนี่นะคือลายแท้
รางวัลยังพิง
บ่
พิง
ยังลูก
เอาเนี่ย
ยังลูก
จูจูไปเอาตัวนั้นไปลูกไป
เอามาขี่ด้วยกันไปลูก
เอารถไปมาขี่ไป
เอารถไปขี่ไปลูกไป ไป มาเนี่ยมาถามสบายด้วยนี่
ยังมีญาติกันอยู่
บอกสบายให้ยังลายแท้ดิลูกสบายไหมเนี่ยมันเกิดย้อนนางเจ้านะคอยรถที่ฝรั่งตู้เขาหลอกเขาแหละอยู่ใต้เฮ็ดทางเฮ็ดแท้เลย
เอาข่อยมารักษาดีเด้อข่อยบอกกันดิ
มันบ่ได้ยินได้นะ
ว่า
ถิ่มไปมันมืดเว้นในหลังตู้นะ
ตอนข่อยมา <laughs> มียังมีเงินยังนี่
เงินยังลูกนี่
บัจ้า
ฮะ เงินไผนี่นะ
บอก นี่แหละของขวัญน้องพิง
กันน้องพิง
ของขวัญ
ของขวัญวันเกิด
น้องพิงไอ้จูให้บ่นี่นะ
โดย
อ๋อเจ้าคือให้น้องหลายเท่ลูก บ่
ไปแจ็คที่ชื่อยังให้เพิ่นเนาะให้ทั้งป้าเพิ่นไปชื่อเองพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอามอบเป็นเงินให้เนาะ
เจ้า โธ่ โดยของมุกขอบใจละลายเด้อเนาะ โธ่
ที่ไผที่มัน
ดี
<laughs> คิวไปคิวมันพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ให้ ได้ดูกันได้ ได้ง่ายๆตัวนี้นะเจ้าเห็นอยู่นี่
โดย วานนี้ไปตลาดแรงก็ได้เสื้อมาให้ร้านสี่ชุด
ชื่อตอนได้นี่นะ
ไปว่าสิบ่ซื้อว่าเบิ่งตัวอะไรก็งามเบิ่งตัวอะไรก็งามทิ่มตัวหนึงบัดสิได้ตัวหนึงบัดนี้
ชื่อตอนไหน
ซื้อพอไปก็ไม่อ้วนเด้
เห็นก็ของไม่อ้วนนะไม่อ้วนเพิ่นให้สองชุด แต่ว่า
ไปพร้อมกันก็ไม่อ้วน ญาติกันก็ลงนะ
ย่างลูกย่างลูกถือจะของมันเกิดกะ
ให้เอื้อยให้น้องในโลกให้น้องในคำแพง
โอ้ย
มัน
พี่
อยากขี่
เอ้ย ขี่ม้าบ่ขี่ม้าบ่
อ่ะนี่ปัญญาขี่นะขอบใจสบายก่อนนุ่มมือลูกหลานนุ่มมือ นี่
อะขี่ขี่ขึ้นขี่ขึ้นขี่
จู ให้น้องขี่ลูกเดี๋ยวป้าจะพาไปเที่ยวเนาะ
เที่ยวเจ๊กเนาะโทรหาลุงแล้วหาพิง
ไปว่าไปว่า ไปว่าลูกไปว่า
ให้น้องนางมึงดูลูกให้น้องนางมึงดูขามันสิเป็นยังไง
มันน้อยใหญ่
มันน้อยบ่ลูก
ให้เอื้อดีมานั่งก็ได้เอื้อดียังไรมากินเนาะ
ฮะนี่ยังได้มากินน่ะ มื่อแน่สบายให้นะลูกขอบใจสบายก็ดูขอบใจสบายก็แม่เตียงไว้ไอ้จูไว้
เป็นไห้ อีด่าคานสิฮักเลย
อันนี้หันไม่ได้สนใจเลยบาทนี่สนใจ
ใจอีลาผู้พ่อแม่พี่น้องเลย
น้องพิงน้องพิงหันหน้าหาสบายลูก
ดีใจบ่ลูกดีใจบ่พิง
เอาแม่
อีจูกันมากญาติกัน
ให้น้องขี่กันลูกเดี๋ยวพาไปเที่ยวกันลูก
บ่มานะจมหาแต่น้องพิง ไปจะน้องพิงเมื่อเลยป้าโทรหาเลยป้าโทรหาป้าป้าเลย
เรื่องธรรมดาวะ
โทรหาแล้วอย่าดึกแล้วลูกถึกตาน้องอย่าดึกลูกอย่าดึกอย่าดึก
เอาลูก
อันนี้แล้วลูกไปจะให้วีก็บ่ให้ได้เดี๋ยวเลย ไปไป
บัง
อ่ะเปลี่ยนกันเปลี่ยนกันมานี่
ว่ามีเงินอยู่ในช่องนี่ป้ารักเปิดตั้งแต่เมื่อคืนอีกแล้ววิวไอ้ป้าถิ่มไว้หลังตู้เขาหล่ออยู่ ไอ้
โอ
ที่เรา
้
ป้าพิมพ์ฝากของมาให้เลยบอกกล้าเปิดว่ะ
เลย
แต่ว่า
ไม่เห็นลูกละ
สบายว่า ป้าจะลูกมาป้าแกมาลูกมาจะบีบลูกมาเดี๋ยวขาดขอบใจ
โอเคทำไมพี่น้องเลยให้ป้าลูกละให้ป้า
เด็กน้อยอันน่ะ
ด้วยลูกเด้อ
บ่แม่นลูกเอาใบผู้ใบเขียวๆผู้อันนี้
มาป้าให้ไปเขียวไป
อันนี้มันของเด็กน้อยนี่ของผู้ใหญ่นี่
ไม่ของน้อยของผู้ใหญ่เด้อลูกเด้อ
เผื่อพวกนี้นกที่มาเอาเลย
น้องชวนน้องผิงมาพี่ไป
เป็นของเด็กน้อยเลย
ชวนน้องผิงมาไป
ของเด็กน้อยไปเอาไปทำเกะเลิกเลย
บ่อยากเลยของเด็กน้อยเนี่ย
แล้วป้าให้มาของเล็กน้อยไหม
เรื่องของเด็กน้อยใบยังก็ของเด็กน้อยบอกสียัง สียังของเด็กน้อยเนอะ เดี๋ยวเฮ้ยพุ่งเลย
เชื่อ ดู ไปเบิ่งน้องผิงดูค่ะน้องผิงไม่ใช่นะ
มันพิงเอารถถอยมาจากวิวว่าได้ประตูอัดประตูว่าได เออมาเอามา
แต่ก็ของเล็กน้อยนี่
โอ้นกไอ้ห้องจิ๋วเงียวเงียวซ้ำกับอันเด็กน้อยสองตัวนี่เลย
มาของเล็กน้อย
<laughs> นี่ขอบใจป้าได้ไหม
แลกกันเฮา
ขอบใจป้า
จะอ้างกันอีก โธ่ คือว่าให้ดวงลายแท้นี่บ่
นี่เพิ่น
ฟัง โอ้เนาะ ไอ้15,000 บาทพอดีโอ้
เลย ทางนาเตียงก็
แต่ก็ชุดอีกสี่ชุด
จักสิชื่อยังให้เพื่อให้ทั้งสบายเอาเป็นเงินให้ก็ได้ให้ทั้งร้านหน่อยเนาะก็เลยเอาเป็นเงินให้
ไปช่องไปก่อนเพื่อจะไพ่ผัวแทนก่อน
<laughs> ว่าข่อยสิไปข่อยไปหาหมอบ่
เมื่อจะไพ่ผัวก่อนข่อยกะไป
เอ๊
เดี๋ยวเมื่อรักเปิดถ่ายคลิปพี่ข่อยกะ
<laughs> เฮ็ดละไปเช็ดกันแพงกันเด้อ
ฝันนี้ บอย จะขอบใจสบายได้ลูกขอบใจสบายไปลูกไป ได้ค่านุ่มได้ดิรายเดือนเกิดไปนี่
โอ้หลายๆแท้นี่ บ่
จูให้ของขวัญนี่ลูก
หลายๆแท้ใช้ครีมได้ใช้ค้รีมหน้าขาวเลย
ไว ก่อนเด้อไว้ก่อนเด้อดิเด้อ
ครีมหน้าขาวทาแบบไหน
เด็กของเด็กหน่อย
เด็กน้อย
ของเด็กน้อยบ่เอออันนี้แหละเงินเด็กน้อยเบิ่งดู
เกิดอะไรขึ้น ได้ทั้งเงินได้ทั้งชุดงามบาทนี้
เอา
เอื่อยก็มักเจาะ
เอา
<laughs> เนี่ยพุงนะ
พุงอะนะ
ขะแมวไว้ในพุงนั่นขะแมวไว้
เสือนะเก็บไว้น้องได้เสือนะ จะใส่มันเขินเลย
เอ้ยเรื่องของฉัน หยอกกันเลิกเด้อ
อ้าวเนาะ มีเงินมีคำกับ
แพ็ กนั่นว่านี่แหละก็แพ็กว่าน
แต่จริงหากถ้าว่าเขาอยากลักไปนี่คนมันก็หลายนึงไปถิ่มไว้หลังตู้เมื่อคืนนี่เมื่อคืนหาเสียมากี่ได้ เพราะว่ายุคเบิ่งก็คือว่าเบาๆนึงมันได้มีหยังมากีฬาของป้าพิมพ์อีดิ
แม่นเบาๆ เลย
เพราะว่าน้องบิวยังว่าของป้าพิมพ์
เพราะว่าไม่ยังก็ตาม นับเฮ้ย
ดิน
เออดินแล้วดินแล้วนับแต่พวกรองเท้าเสื้อผ้าเป็นส่งเป็นเสื้อจักเบิดเป็นแต่ว่าของป้าพิมพ์
เพราะป้าพิมพ์เคยฝากมาเพิ่นได้เนาะไอ้จะได้กดเห็นจากกันได้ลูก
แม่น เมื่อวานนี่ ป้าพิมพ์เคยผากมาให้เพิ่นแต่วันนี้
เพิ่นเห็นกล้องแบบนี้เพิ่นว่าของป้าพิมพ์ด้วย
คิดว่าของป้าพิมพ์เพิ่นนะ เพราะว่าป้าพิมพ์มักผาก
แต่แปลกอย่างนึงแปลกแต่ว่าบูบี้หม่อง <laughs> ระบุชื่อ
อ๋ออันที่มันเขียนเห็นบ่
แม่นผมเขียนลงมาไปเอาเครื่องแล้วก็ไอ้ลูกล่ะ
บริการเลิกๆเนี่ยผีปุยมาเลยน่ะมาน่ะ
ถูกตาบอดได้ลูก
มาเลยนี่อุ้ย เด้นะค้างผีปุยไว้เนาะบิวเนาะ เทิงเนาะ
มาน้องพิมพ์
เห็นบ่เทิงน่ะหู ของก้อยมาเลยเอ้ย เฮ้ยบิวบิวบิวดิบิว
มาไปป้าขอบใจนะลูกไว้ เอาไว้
บิวแพงว่าน้องพิงนะ
แพงว่าน้องพิงนะ
แพงอ้าวเห็นดีแมว แพงหาพังได้ไหมถามนี่แพงว่าน้องพิงนะ แพงแห้งบ่
แล้วไปรักบังดูค่ะรักน้องบังดูค่ะ รักคือจะรักเมื่อคืนนี่แล้วรักบังดู
รักดูน้องพิงนะรักดู น้ำมันดินประตูอ่ะ
มาดูว่ามือดินนะ
รักดูรักกันดู <laughs> พิงอ้า
เบิ้ง
เบิ้งเบิ้ง
เดี๋ยวเลิกก่อนเห็นในกันได้ลูกตาบอดไหนไอ้รักกันเนาะค่ะรักกันเนาะค่ะ
ไปอยากดินไปอยากดินตามใจ
อย่าเลิกกันได้ลูก ตาบอดได้ลูก
บลึกสิกันลูกบลึกสิกันเออลูกไปไกลๆฟู้
ไม่น่ะเอารถนี่คือเคยเห็นได้เทื่อนี่นะแน่
รถย่านี่ รถตำรวจตำเบียดแท้นี่
รถ FC ไทยป่ะ FC ไทยหรือป้ายไทยบ่ป้าย
ป้ายขาวเนาะ ขาวเขียวเลยนี่
FC ไทยมาหาสาววะ เดี๋ยวแล้วก็เห็นด้วยกันลูกละ
ไปไปดิน้ำผุนป้า
ป้าไปดินทางหมูป้าป้าไปเบิ่งลูกป้าลูกป้า
ป้าป้าเอานกป้านกมาปิ้งไป
ไปเบิ่งลูกป้า ป้าป้าป้า น้องพิงก็บอกขอบใจสบายได้น้องพิงนะ
เอ้ยไปพี่มาพี่มาไหมมาไหม
โอ้พี่ลูกละขอบใจไว้ก่อน
นมมือไหม
ขอบใจ
เออไปพุ่นเด้อ
ป้าป้า
ไปไปพุ่นมืดเด้อพ่อแม่พี่น้องเลย
อ่ะ กองนี้เนี่ยไปกองนี้
เดี๋ยวเจ้า <laughs> ถิ่มขยะไปแล้ว
ผมขอบใจหลายๆเด้อ
จ้า
คอยได้ดูเผื่อได้ ออกง่ายๆ บ่ได้บ่ได้โดดเดินหน้านั่งไห้อยู่การเพลงเนาะ
บ่แม่นหรอก เพราะว่าเจ็บได้มันคือออกแล้ว ไปไปลูกไป มึงไอ้ดิเฮ็ดหยังน่ะ ญาติเงินกันบ่ เฮ้ย หยังน่ะ เฮ้ย กัดมือแล้วบาดนี้ มาพิงเนาะ เราจูเนาะ เฮ้ย ไผดื้อกัดมือบาดนี้ อู้ อู้ เฮ้ย มาเร็ว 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 อย่าให้กันลูก อย่าให้กัน
เอาบ่ลูก เอาบ่ แม่เอาให้ เอาบ่ โอ้ย อีดี อีดีให้ลูก บ่แม่
เอ้ยดี เอ้ยดีนะ เอ้ยดีมาเลย
อ่ะ อีดีราดน้ำจิ้มนะ
ตอนนี้ก็ค่ำเขา ค่ำเขาแล้ว ตีบก็สิเมือแล้ว ตีบ กินดูแซ่บบ่ อู้ ยุงนะผักอะ
โอ้ ลูกหลานแม่ โอ้ ตายครับ
นี่ นี่ นี่
อ้าว แม่ บ่ได้ตั้งใจฆ่าสัตว์เด้อ แต่สัตว์อย่ามาฆ่าเฮาก่อน
พิงอะ แซ่บบ่ แซ่บบ่
จิ้ม
จิ้ม ใช้น้ำจิ้มนะ
จิ้มนี่
อ๋อ หมากแตง
บ่มีจิ้ม บอกเราว่ามันมีน้ำจิ้ม มันมีน้ำจิ้ม มันมีน้ำจิ้ม มันอยากกินรสชาติน้ำจิ้มมันเลย บ่ได้ยุ่งนะลูก มาตัว
แต่เหีย
เฮ้ย เอาไหมลูก
เอาไหม เอาไหม
บ่ไหมนะ อันไหมนะ
นี่
เอาไหมลูก เอาไหม
แมลงวันจื้อเด้
ไม่เอานี่ไหม
ไห้น่ะ เอ้ยดีคน
ดีป่ะ ถุงยางนี่
ไปลาปรุงไป ไปใช่ป่ะนี่ป้า
ลาปลาลุงก็ลูกละ อ่ะ ขอใจสบายก่อน
ใจ
ไหม เบา เบาไหม เบาไหม
ไม่คันเลยฮะ
พอก่อน
คือว่าก็จับกินนี่แหละ จับปั๊บ เห็นปั๊บแล้ว
สบายดี
ให้ยุงเลย
อยากกินบ่ อยากกินบ่ อยากกินน่ะ ขอบใจสบายก่อน บาย
บาย
ขอบใจ
ใจเด้อ
ขอบใจเด้อ
เด้อเด้อฮะ เด้อเป็นบ่
ให้แต่ใจ
เออ โลด
โอ้ เด้อ โอ้ย
เอาแม่
เอาแตงให้
โอเค พ่อแม่พี่น้องเนาะ คลิปนี้ขอฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามคือเก่าเด้อเนาะ บ่มีหยังหลาย มามอบของขวัญให้หลานสาว น้องน้ำพิงคือเก่า อยู่เฮือนมื้อนี้ เอาไปแล้วก็เอากลับมาคือเก่า <laughs> มาแกะอยู่พี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอาแม่มานี่ เอาแม่เสียบไม้ละแม่ เอ้ยดีสิหายไปเฮ้ย
เอ้ยดีหายดอก
มืองมเอ้ยดีสิหายนะเฮ้ย เอาสบายดีไปลุงกัน
โอ้ย สบายดีเด้อป้าลุง
ไปได้หยังได้พักบ่
จาก